ตอนนี้ท่านฤาษีเจออะไรครับ เราไปดูกันดีกว่า ว้ายวัง squirrels กลับมา squirrels ไปพี่มองไปดูซิอะไร เจอไหมพี่มองเจอ
ไอ้โอ้อีกหลายตัว ไม่ได้บอกหลายตัวเดี๋ยวไม่เห็นตัว
ว้าพี่มองตื่นเต้นอะไรอะลูก squirrels
เนี่ย
หลวงพ่อมอง อ่ากับเนนน้อยวัดอะไรเนี่ย วัดเส้าหลิง พี่มองกลับมาลูกกลับมาก่อน พี่มองกลับมาก่อนลูก พี่มองกลับมาแล้ว พี่มองกลับมาก่อนครับ ไปแล้ว ไป ไปแล้วไปอันนี้ เสื้อผ้าจำเป็นนะคะ เพราะว่าเธอ ไปเล่นน้ำที่ ปั๊ม แล้วเปียกเสื้อเปียก ต้องใช้ผ้าพันคอยายห่อตัวไว้ก่อน อากาศเย็น นี่ <laughs> ไปไปพอแล้วลูกพอแล้ว พี่มองกลับแล้วลูกไป